สวัสดีค่ะ และนี่คือ โครงการดื่มน้ำ The Series จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนแน็ตตี้ฐิดาพรมาละค่า ชื่อนางสาวภริมาวงศ์ประทีปรหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สองห้าห้า ค่ะ
นางสาวกัญญาภัค หงส์วิไล หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ จิตประภัสสร พิสุทธิ์ประภัสสร หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดห้า ค่ะ
นางสาวธิดาพรอยู่ศรีสุข รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหก
สวัสดีครับ ผมนายธิรพัฒน์ สตะวงศ์รัตน์ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ครับ
ชื่อนางสาวนิชนันท์ เพ็งแจ่ม รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเก้า ค่ะ
ธมลวรรณ แพรกวารีค่ะ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสอง ค่ะ
นางสาวสุพิชา กล้านิมิตร รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้าเก้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเคนอิชิ โจยสาร รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามห้าแปด ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวปัณฑรี ชัยเพชร รหัสนิสิต หกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการดื่มน้ำ The Series ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ พวกเราเห็นว่าคนส่วนใหญ่มีกิจกรรมที่ต้องทำในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากจนลืมคำนึงถึงสิ่งสำคัญใกล้ตัวอย่างเช่น การดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วหรือ สอง ลิตรต่อวัน พวกเราจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อ หนึ่ง เพื่อให้คนเห็นประโยชน์และความสำคัญของการดื่มน้ำ สอง เพื่อกระตุ้นให้คนมีวินัยและซื่อสัตย์ต่อตนเองในการดื่มน้ำ สาม เพื่อยับยั้งการเกิดโรคต่างๆ และ สี่ เพื่อสร้างให้ระบบการขับถ่ายของร่างกายเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ
Design Thinking หัวข้อที่ หนึ่ง การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หนึ่ง ทำอย่างไรให้ดื่มน้ำได้ครบ แปด แก้วต่อวัน สอง ทำอย่างไรให้ทานอาหารได้ครบ ห้า หมู่ในแต่ละมื้อ สาม ทำอย่างไรให้พักผ่อนได้เพียงพอในแต่ละวัน สี่ ปัญหาการเข้าสังคม ห้า ปัญหาด้านการเรียน หก ปัญหาด้านสุขภาพ เจ็ด ปัญหาด้านสุขภาพจิต แปด ปัญหาการบริหารการใช้จ่ายเงิน เก้า ปัญหาด้านการจัดสรรเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดีย สิบ ปัญหาด้านการเปิดกล้องในเวลาเรียนออนไลน์ สิบเอ็ด ปัญหาด้านการปรับตัวในการเรียนออนไลน์ สิบสอง ปัญหาด้านการง่วงนอนในขณะเรียนค่ะ
นิยามและตีกรอบปัญหานะคะ เนื่องในปัจจุบันทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ จนทำให้อาจจะลืมจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งเวลามาดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอหรือการดื่มน้ำให้ครบแปดแก้วต่อวันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเล็งเห็นปัญหาและต้องการที่จะแก้ไขในการที่เปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองในการดื่มน้ำให้ครบแปดแก้วต่อวันค่ะ
พวกเราได้ระดมความคิดหาวิธีที่จะดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วหรือว่า สอง ลิตรต่อวันได้ดังนี้
ต่อไปนะคะคือขั้นที่สี่ การสร้างต้นแบบค่ะ เราเลือกวิธีที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือถ้าดื่มน้ำไม่ครบ แปด แก้วต่อหนึ่งวัน จะต้องนำเงินไปรวมกับเพื่อนนะคะ ตามจำนวนแก้วที่เราดื่มไม่ครบ โดย หนึ่ง แก้วเท่ากับ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วเงินที่เรารวบรวมนะคะ ก็จะไปซื้อขนมแบ่งกันกับเพื่อนๆค่ะ เราเลือกวิธีนี้นะคะ มาเป็นต้นแบบของโครงการเรา เพราะวิธีนี้จะช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆทุกคนพยายามดื่มน้ำให้ครบค่ะ เพราะถ้าหากดื่มไม่ครบก็จะต้องเสียเงิน และผลจากกิจกรรมนี้นะคะ นอกจากที่จะทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรักษาวินัยในตนเองแล้วนะคะ ยังได้กระชับมิตรสัมพันธ์ รู้จักแบ่งปันและฝึกการเข้าสังคมอีกด้วยค่ะ
การทดสอบ จากการทดลองปฏิบัติตามขั้นตอนที่ได้เลือก คือการดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน หากดื่มน้ำไม่ครบตามเป้าหมาย ต้องนำเงินไปเก็บออมตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ ประสิทธิผลที่เกิดขึ้น คือ สมาชิกในกลุ่มได้ให้ความสำคัญต่อการดื่มน้ำมากขึ้น เนื่องจากได้รับประโยชน์จากการดื่มน้ำมากมาย เช่น การดื่มน้ำทำให้สุขภาพดีขึ้น สร้างนิสัยการมีวินัยและความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง จึงสามารถสรุปได้ว่า การดื่มให้ครบตามกำหนด สร้างประโยชน์ต่อร่างกายของเราในทุกด้าน ส่งผลต่อนิสัยและพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างชัดเจน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ในส่วนของผลการดำเนินกิจกรรม นิสิตทุกคนได้รับประโยชน์และประสบการณ์ที่มีค่าจากการทำโครงการชีวิตที่ดีงามในเรื่องดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วต่อวัน หรือดื่มน้ำ The Series นิสิตทุกคนได้เข้าร่วมโครงการชีวิตที่ดีงามด้วยความเต็มใจและตระหนักเห็นถึงความสำคัญ นิสิตทุกคนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตได้จริง และในส่วนของข้อมูลพื้นฐานการดำเนินโครงการ สืบเนื่องจากวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการนี้ อาทิ เพื่อกระตุ้นให้เห็นถึงความสำคัญในการดื่มน้ำ เพื่อก่อให้เกิดการรักษาวินัยในตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิต การเตรียมการและกระบวนการดำเนินงานจึงเป็นไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ หนึ่ง การเตรียมการดำเนินการ พวกเราได้ระดมสมองหากิจกรรมที่กระตุ้นให้เกิดการรักษาวินัยในการดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วต่อวัน และได้สร้างกติกาข้อตกลงในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ สอง กระบวนการดำเนินงานและผลของการดำเนินงาน นิสิตทุกคนที่เข้าร่วมในโครงการนี้จะต้องรักษาวินัยโดยการดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วต่อวัน หรือ สองพัน มิลลิลิตร เป็นเวลา สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน โดยผู้ที่ไม่สามารถทำตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ได้ ในทุกครั้งจะต้องเสียค่าปรับเป็นจำนวน ยี่สิบ บาท ต่อ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง แก้ว และผู้ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุด จะได้รับรางวัลตอบแทนค่ะ ผลจากการดำเนินงานเป็นไปได้ด้วยดี จากผลสถิติในกิจกรรมดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้วต่อวัน เป็นเวลา หนึ่ง เดือน นิสิตทุกคนสามารถปฏิบัติได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ดังตารางที่แนบ และในส่วนผลที่ได้รับจากการดำเนินงานในเชิงปริมาณ จำนวนผู้ที่เข้าร่วมโครงการ สิบ คน จำนวนชิ้นงาน หนึ่ง กิจกรรม
ประเมินความสำเร็จนะครับ สมาชิกในกลุ่มทุกคนสามารถดื่มน้ำได้แต่ละวันได้มากกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดครับ และทุกคนก็ดื่มน้ำได้ตรงตามเป้าหมายเกือบทุกวันครับ อาจจะขาดเพียงเล็กน้อย แต่ก็ได้ดื่มไปมากกว่าเมื่อก่อนอย่างแน่นอนครับผม และสมาชิกบางคนก็ยังดื่มน้ำได้มากถึง สามถึงสี่ ลิตรต่อวันนะครับ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่วนความสำเร็จด้านสุขภาพนะครับ ตัวอย่างเช่น รู้สึกตื่นตัวระหว่างวันมากขึ้น มีสมาธิในการเรียนดีขึ้นนะครับ ผิวพรรณดีขึ้น และอื่นๆอีกมากมายครับ โดยรวมแล้วโครงการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับผม ปัญหาอุปสรรคและการแก้ไขนะครับ ในช่วงแรกของโครงการสมาชิกบางคนยังไม่ชินกับการดื่มน้ำปริมาณมากนะครับ จึงทำให้ต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อย แต่หลังจากดื่มน้ำไปได้ สองถึงสาม วันนะครับ ก็สามารถปรับตัวได้ และอีกปัญหานะครับ คือในช่วงต้นของโครงการ เราจำเป็นต้องถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่กำลังดื่มน้ำ โดยในหนึ่งวันเราต้องถ่ายคลิปวิดีโอหลายครั้งนะครับ จึงทำให้บางครั้งเกิดการลืมถ่ายวิดีโอของวันนั้น หรือบางครั้งก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ เนื่องจากยุ่งกับงานหรือมีธุระอื่น เราจึงแก้ปัญหานั้นโดยการเปลี่ยนจากการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เป็นการเขียนปริมาณน้ำที่ดื่มไปลงในกราฟ Google Sheet ครับ จึงทำให้สมาชิกไม่ลืมที่จะเขียน เพราะว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ และเป็นวิธีที่ง่าย ขอบคุณครับ
จากการดำเนินโครงการ มีขั้นตอนการดำเนินงานที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด สาม ห่วง สอง เงื่อนไข หนึ่ง ความพอประมาณ มีความพอประมาณในการดื่มน้ำให้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป โดยปริมาณ แปด แก้วต่อวันเป็นปริมาณที่เหมาะสมต่อการที่ร่างกายจะนำไปใช้ สอง ความมีเหตุผล ทางคณะผู้จัดทำมีเหตุผลในการดำเนินโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดื่มน้ำให้มากขึ้น สาม ภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลง จากประโยชน์จากการทำโครงการได้รับประโยชน์มากมาย พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในเรื่องต่างๆ เงื่อนไขความรู้ การดื่มน้ำต้องมีความรู้เกี่ยวกับน้ำ เพื่อที่จะกำหนดปริมาณการดื่มน้ำให้เหมาะสม เงื่อนไขคุณธรรม จากการทำโครงการ ได้สร้างนิสัยความซื่อสัตย์และความอดทน และการมีวินัยที่ดีต่อตนเอง